มานะครับผมสวัสดีน้องๆนะครับผมแล้วก็เพื่อนครูทุกคนเลยนะผมก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะผมอยู่กับครูต้นเนาะในเพจเรือจ้างสอนคอมนะครับผม ในคลิปที่แล้วนะครูต้นได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของ การนะครับผมมอบหมายงานให้กับนักเรียนใช่ไหมเป็น อี พี ที่สามนะอันนี้เป็น อี พี สุดท้ายละ คือการประยุกต์ใช้ Google Classroom นะครับผมที่ผมไปเสิร์ชใน Google ดูนะครับผมดูหลายๆดูหลายๆที่ดูหลายๆคลิปนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการใช้ Google Classroom เนี่ยนะครับผม มันจะมีตัวหนึ่งนะผมที่เขาประยุกต์ใช้กันก็คือเรื่องของการเช็คชื่อนักเรียนนั่นเองนะครับบางทีเนี่ย เราเรียนออนไลน์ใช่ไหมเนี่ยกับเป็นโควิดอย่างเงี้ยติดโควิดแล้วก็ อยู่ที่บ้านใช่ไหมครูก็อยู่ที่บ้านเด็กก็อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็สามารถเช็คชื่อนักเรียนได้นะผม คือผมจะแบ่งการเช็คชื่อเนี่ยออกเป็นสองอย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือผมจะเช็คชื่อผ่านแอปนะผมที่มีชื่อว่า Google Classroom นี่แหละนะครับ มาผมจะใช้โปรแกรม BlueStacks เนาะจำลองก่อนนะผมก่อนอื่นเนี่ยน้องๆต้องไปโหลด โปรแกรมอ่า Google Classroom มาก่อนนะครับผมเนี่ยก็เข้าไป Play Store เนาะแต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยก็ไป App Store นะผมแล้วก็โหลด Google Classroom มานะครับผมมาถ้าเราเปิดมาเสร็จปุ๊บนะผมล็อกอินให้เรียบร้อยนะผมล็อกอินอีเมลที่เราจะใช้กับคุณครูเนี่ยให้เรียบร้อยอ่ะอันนี้สมมุติว่านักเรียนครูต้นเนี่ยมีหกคนนะครับเวลาเราไปเช็คชื่อเนี่ยทำยังไงนะครับผมก็ต้องนัดแนะให้เด็กเนาะก็คือเปิดแอปก่อนนะครับผม แล้วก็คราวนี้ เราก็เลือกห้องนะผมอันนี้มีครูต้นมีมหนึ่งกับมสองใช่ไหม แต่มหนึ่งเนี่ย นะผมมีนักเรียนหกคนนะอ่ะเราเข้าไปเราลองสาธิตให้ดูนะพอเข้าไปในห้องเรียนเสร็จปุ๊บนะผมมันจะมีข้างล่างมันจะมีคำว่าผู้คนนะครับอ่ะกดคำว่าผู้คน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราสังเกตด้านบนนะผมมันจะมีสี่เหลี่ยมสี่ สี่จุดนะครับผม ประมาณนี้แล้วเราก็กดนะครับ กดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นชื่อนักเรียนขึ้นอันนี้ครูต้นมีนักเรียนหกคนสมมุติเนาะอันนี้คือการสมมุตินะครับผมแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ขานชื่อเด็กนะผมเราขานชื่อเด็กสุภานันท์มาหรือยังนะผมถ้ามาเสร็จปุ๊บเราก็กดถัดไปนะผมแต่ถ้าไม่มาก็ไม่ได้กดเข้าร่วมอ่ะเดี๋ยวครูต้นกดถัดไปนะผมก็คือเลือกนะผมนัดลำพามาหรือยังมาค่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็กดถัดไปนะผมสมมติว่าคนนี้ไม่มาเราก็กดตรงนี้นะผมไม่ได้เข้าร่วมก็คือ เขาก็จะขาดไปนะผมก็อาจจะมีเหตุผลเนาะวลินทร์อ่ะถัดไปนะครับผม อ่ะตัวนี้นะผมคุณธิดา มานะผมนภัสรามาอ่ะครบแล้วนะผมหกคนก็คือมาห้าแล้วขาดหนึ่งนะครับผมอันนี้คือนะผมอันนี้คือการเช็คชื่อนักเรียนนะผมเวลาเราเข้าห้องเรียนใช่ไหมอ่ะแล้วอันที่สองเนี่ยนะผมเดี๋ยวครูต้นจะแถมให้ก็คือบางคนเนี่ยถามว่า ครูคะ ถ้าเพื่อนเนี่ย ไม่ได้เข้าห้องเรียนล่ะแล้วครูขานเนี่ยแล้วครูจะรู้ได้ไงว่าเขามาแล้วหรือไม่มาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะครูก็มีนะผมเราใช้ Google Meet นะผมรู้จักไหมครับ Google Meet อ่ะเดี๋ยวครูต้น search ให้ดูนะผม Google Meet Google Meet ก็คือใช้ ใช้แบบว่า เหมือนวิดีโอคอลนะผมเราสามารถเห็นหน้ากันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะ ไปโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับผมไปโหลดตัวนี้มาก่อนเนี่ยตัวนี้นะผมมันจะสามารถเห็นหน้าแล้วสามารถ call กับนักเรียนได้เดี๋ยวครูต้นจะสาธิตให้ดูนะผมในการสร้างห้องนะผมแล้วก็การจอยเข้ามาเนี่ยก็แค่ใส่รหัสอ่ะเรามาดูนะผมว่าคุณครูจะสร้างได้อย่างไรบ้างบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอเด็กแบบประมาณว่า เอ้ยแบบ ให้เพื่อนเช็คชื่อให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ Google Meet ก่อนนะผมเดี๋ยวจะสร้างห้องประชุมก่อนนะผมแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ครูต้นก็จะเข้ามา อ่าเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนรหัสก่อนนะครับผมมาเข้ามาตรง Classroom ของเรานะผม ไอ้ที่เราใช้อยู่นะผมแล้วก็เข้าไปล็อกอินก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปตรงจุดมหัศจรรย์เก้าจุดนะเพราะว่าครูต้นไปเป็นวิทยากรอบรม Google มานะครับผมเพราะว่าไป อบรมที่เชียงใหม่เจ็ดวันแล้วก็มาเป็นวิทยากรของเขตนะครับผมแล้วก็เขาเขาเรียกปุ่มนี้ว่า ปุ่มมหัศจรรย์ก็เลยเรียกตามเขา <laughs> จนถึงบัดนี้นะผมอ่ะเราก็หาคำว่า Meet นะผมก็คือตรงนี้ Meet นะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณครูก็จะเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับคราวนี้เราก็สร้างนะผมสร้างห้องประชุมก่อนก็คือกดตรงนี้นะผมแต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยถ้านักเรียนใช้คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถป้อนรหัสใส่ตรงนี้แล้วก็มันก็จะสามารถเข้าไปจอยได้นะครับผมมา เริ่มประชุมใหม่นะครับผมเริ่มประชุมทันที อ่ามันก็จะเปิดกล้องนะผม เปิดกล้องอยู่นะผม อ่ากล้องเริ่มทำงานมาอันนี้ก็จะเห็นคุณต้นนะผมอ่ะปิดกล้องก่อนนะผมมันมืดเนาะมันมืด แต่จริงๆไม่ได้อยู่ที่มืดนะแต่ว่ากล้องมันกล้องมันกากอะครับผมเออนะครับผมเสร็จปุ๊บ เราก็กดตัวนี้นะผมเข้าร่วมเลยนะครับผมเพื่อเปิดห้องมานะครับแล้วเราเอาตรงไหนส่งให้เด็กเราตรงนี้นะผมเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าลิงก์นะผมลิงก์ตัวนี้เราสามารถคัดลอกเนี่ยแล้วก็เอาไปส่งให้เด็กได้ แล้วก็บอกนักเรียนบอกว่า อ่าหนูคลิกลิงก์ตรงนี้นะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อน ดูซิ ใช่เธอจริงไหมหรือว่าให้ผู้ปกครองมามาเรียนด้วยอะไรประมาณนี้เนาะอ่าเสร็จปุ๊บนะครับผม แล้วเราก็เข้าไปคอมพิวเตอร์ม หนึ่งนะผมแล้วก็โพสต์ตรงนี้เลยอ่ะ ครูจะเช็คชื่อนะอ่ะแล้วกดโพสต์นะผมเด็กเด็กที่อยู่ในห้องนี้เขาก็จะเห็นแล้วเด็กเขาจะกดมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งนะผมมันก็จะเด้งมาเข้าห้องนี้มันก็จะมีชื่อเด็กเนี่ยเรียงมาเลยนะผมถ้ามีหกคนก็จะเรียงมาเลยแล้วก็คราวเนี้ยอ่ะเปิดกล้องด้วยนะเด็กๆอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะรู้ว่าเอ้ยคนนี้มาเรียนจริงนะผมเราอาจจะสอนไปเรื่อยเพราะว่าสอนมันจะเห็นหน้ากันอยู่แล้วไงใช่ไหมสามารถ present งานสามารถ present สไลด์อะไรได้หมดเลยนะผมเพราะว่าตรงเนี้ยครูต้นจะประชุมกับเขตบ่อยก็ใช้ Google Meet เนี่ยนะผมในการประชุมก็ง่ายดีเนาะแล้วก็ไม่ delay ด้วยนะผมขนาดเน็ตที่บ้านเนี่ยเป็นเน็ตแชร์ แชร์ hotspot ยังยังไม่กระตุกเลยสามารถที่แบบ present หรือว่าอะไรได้นะผมอันนี้ก็จะเป็นการเช็คชื่อสองอย่างเนาะ ก็คือนะครับผม ด่านแรกเนี่ยเช็คในแอป Google Classroom ก่อนนะครับผม ถ้าเจอเด็กหลอกเราเนี่ยเราก็ไป สร้าง Google Meet เนี่ยแล้วก็เช็คชื่อแบบเห็นหน้าเลยนะผม อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้เนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะประยุกต์ใช้แบบนี้นะผม แล้วก็ ถ้าอีกอันหนึ่งถ้าเป็นการประยุกต์ใช้เนี่ยก็จะเป็นการเอา เขาเรียกว่า เอาแบบทดสอบนะผมอ่าเดี๋ยวครูต้นทำให้ดูแล้วก็เราก็ไปเอาแบบทดสอบนะผมเนี่ยเป็น Google Form เนี่ยนะผม เป็น Google Form เนี่ยถ้าใครเคยเรียน Google Form เสร็จปุ๊บเนี่ยจะดูในเน็ตก็ได้นะผมสร้าง Google Form แล้วเราสามารถเอา Google Form เนี่ยเอามาทำเป็นแบบทดสอบให้กับเด็กๆได้ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ครูต้นไม่สอนเนาะแต่ว่าถ้าแบบ ว่างอะไรพวกนี้เดี๋ยวครูต้นอาจจะทำให้นะการเรียน Google Form เนาะ Google Form มันก็จะเป็นแบบ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของ Google เนาะเดี๋ยวค่อยทำเป็น อี พี ก็แล้วกันนะผมเพราะว่าขอบขอบเขตของการสอน Google Classroom ก็จะประมาณนี้นะผมเพราะว่า อี พี สี่ มันจะเป็นการประยุกต์ใช้แล้วนะครับผมโอเคเนาะถ้ามีคำถามหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะผม คอมเมนต์นะผมใต้ใต้เพจตรงนี้ได้นะผมถ้าใครยังไม่ติดตามเนี่ยติดตามได้นะผมแล้วก็ไปกดติดตาม YouTube ด้วยผมเพราะว่าตอนนี้ YouTube เนี่ย เพราะว่าครูต้นไม่ได้โปรโมทเนี่ยคนติดตามน้อยมากนะครับผมเข้าไปตรง พิมพ์พิมพ์ที่ YouTube นะผมแล้วก็พิมพ์คำว่า ครูต้นคอมนะผมมันก็จะขึ้นมาไม่งั้นก็พิมพ์คำว่าเรือจ้างสอนคอมมันก็จะขึ้นมาฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้ามี เทคนิคอะไรเกี่ยวกับคอมหรือเกี่ยวกับโปรแกรมในการสอนที่เป็นประโยชน์แก่ครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยครูต้นก็จะมาแบ่งปันให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนครูอีกนะครับผมสวัสดีครับ